สามสาเหตุหงอกก่อนวัยนะคะ เพจคุณชลลี่นะสนับสนุนเรื่องการดูแลเรื่องเส้นผมนะคะ ให้ดำอยู่เสมอนะคะ ไม่จำเป็นต้องแก่เร็ว นะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนที่วัยกลางคนนะคะ ผู้สูงอายุค่ะ เรามีตัวช่วยนะคะที่เป็นแชมพูงานออร์แกนิกนะคะไร้สารเคมีตกค้างค่ะ ไม่มีไม่แสบไม่คันนะคะ ไม่เลอะติดหนังศีรษะค่ะนะคะ ตัวนี้ทำง่ายๆค่ะนะคะโอเคนะคะ วันนี้นะคะเรามาทราบสามสาเหตุหงอกก่อนวัยกันค่ะนะคะ สาเหตุแรกก็คือ กรรมพันธุ์นะคะ อันนี้เจอเข้ากับตัวเองเลยนะคะ ที่บ้านคุณลี่นะคะ เป็นคนที่ผมเส้นใหญ่หยักโศกทุกคนเลย พ่อแม่นะคะ พี่ชายพี่สาวนะคะ แล้วก็พี่เขยนะคะ ทั้งบ้านเลยนะคะ กรรมพันธุ์นะคะ ถ้าคุณหงอกใช่ไหม ลูกคุณก็จะหงอกด้วยนะคะ แต่ว่าอยู่ที่อายุด้วยนะนะคะ บ้านคุณลี่คือหงอกทั้งบ้านเลย แพ้หงอกนะคะ เป็นหงอกแบบกรรมพันธุ์ผมเส้นใหญ่หยักโศก นะคะ ทั้งบ้านเลย นะคะ สาเหตุที่สองนะคะก็คือนะคะ ความเครียดนะคะ การที่คุณเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่เครียดง่ายนะคะ เสพแต่เรื่องลบๆนะคะ ดูข่าวลบๆ ดู เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องโควิด เครียดเรื่อง ความเครียดนะคะเป็นจุดบ่อกำเนิดของโรคนะคะ แล้วก็รวมถึงผมหงอกด้วยนะคะ วันนี้พยายามโฟกัสนะคะ สิ่งที่เป็นบวกๆ เรื่องที่ทำให้คุณสบายใจนะคะ เราควรจะมองฝั่งบวกมากกว่าฝั่งลบนะคะ คุณจำไว้นะการที่คุณดูของ ลบๆอ่ะมันตื่นเช้ามา เลื่อน Facebook ไปดูคนคิดลบ ไปดูข่าวลบๆนะคะ นอกจากสูญเสียกำลังใจแล้วนะคะ ยังทำให้คุณอ่ะจิตตกง่ายนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าเป็นคนเครียดง่ายนะคะ ให้โฟกัสนะคะ มาอีกเลนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองนะ จงเสพเฉพาะสิ่งที่ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณสบายใจนะคะ คุณสังเกตนะ คนที่เครียดหน้าจะดำ หงอกจะเยอะ นะคะ หงอกจะเยอะมากกว่าคนวัยเดียวกันนะคะ คุณจะดูแก่มากกว่าคนวัยเดียวกันนะคะ ฉะนั้นน่ะทิ้งความเครียดก่อนเข้าบ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องเครียดทุกเรื่องนะคะ ปล่อยวางบ้างนะคะ ปลงบ้างนะคะ ที่คนเรามันก็มีขึ้นมีลงนะคะ แต่ถ้าวันนี้เครียดมาก แนะนำว่า ให้หายใจเข้าลึกๆนะคะ หรือนับหนึ่งถึงสิบก็ได้ นับหนึ่งถึงร้อยก็ได้นะคะ ปล่อยวาง ดูเฉพาะข่าวที่สบายใจ ข่าวที่สบายตา อย่าเสพของลบๆให้มากนะ เพราะว่าทำให้คุณน่ะ เกิดหงอกได้ง่ายกว่าคนในวัยเดียวกันค่ะ สาเหตุที่สามนะคะ ก็คือนะคะ สิงอมควันนะคะ บุหรี่นะคะ บุหรี่นะคะ เป็นตัว จุดชนวนผมหงอก มากๆเลยนะคะ พี่เขยคุณลี่นะเป็นคนที่ สูบบุหรี่จัดมากนะคะหงอก หงอกพี่เขยนี่คือเป็นตั้งแต่ตอนหนุ่มๆนะคะคนที่สูบบุหรี่เยอะนะคะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะนอกจากคุณจะเป็นโรค ตับแข็งอะนะคะ ผมหงอกยังเยอะกว่าคนในวัยเดียวกันด้วยนะคะเป็นไปได้อยากให้อยากให้เลิกสูบบุหรี่เพื่อที่คนในครอบครัวคุณน่ะจะได้แบบไม่เหม็นนะคะไม่สิงอมควัน นะคะ นี่ก็คือสามสาเหตุนะคะที่ทำให้คุณน่ะ มีหงอกก่อนวัยนะคะสรุปง่ายๆก็คือหนึ่งนะคะกรรมพันธุ์นะคะสองความเครียดนะคะสามบุหรี่นะคะถ้าคุณหลีกเลี่ยงสามสิ่งเหล่านี้ได้นะคะก็จะทำให้คุณนะคะไม่แก่นะคะไม่มีผมหงอกก่อนวัยอันควรนะคะน้องวัยรุ่นนะคะถ้าคุณที่ชมอยู่นะคะ ฝากแท็กเพื่อนของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแชร์ออกไปเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ทราบกันด้วยนะคะ โอเควันนี้นะคะถ้าเกิดใครถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ผมหงอกนะคะแพ้หงอกกรรมพันธุ์ หงอกก่อนวัยอันควรนะคะ มีหงอกทั้งผมเส้นเล็กผม เส้นหยักโศกผมหนานะคะ ครีมีตัวช่วยนะคะคือแชมพูย้อมปิดหงอก Mokeru ค่ะนะคะ ตัวนี้ไม่เหม็นไม่เลอะไม่ติดหนังศีรษะนะคะแล้วก็หงอกนะคะดำแล้วดำเลยจนกว่าโคนหงอกจะงอกใหม่นะคะที่ร้านนะคะจะมีสองสีนะคะมีสีดำนะคะกับสีน้ำตาลเข้มนะคะสีดำนี่คือตอบโจทย์คนผมหงอกเส้นแข็งเส้นหนานะคะสีน้ำตาลเข้มตอบโจทย์คนผมเส้นเล็กผมน้อยผมบางถึงจะติดนะคะ สีน้ำตาลเข้มคุณจะต้องอัดสีซ้ำทุกอาทิตย์ สีดำนี่คือดำแล้วดำเลยจนกว่าหงอกที่โคนจะงอกใหม่นะคะสีดำนะคะทำใหม่ครั้งถัดไปก็ต่อเมื่อ โคนหงอกงอกนะคะ ทำเฉพาะที่โคนหงอกงอกเนาะทำตอนผมแห้งนะคะใช้น้ำพรมหมาดๆนะคะทำทีละช่อนะคะแบ่งผมทำทีละช่อแล้วก็หมักทิ้งไว้ มะพร้าวหมักยี่สิบนาทีนะคะแคราตินหมักสามสิบนาทีจะมีสองสูตรนะมีสูตรมะพร้าวกับสูตรแคราตินนะคะเลือกตามสภาพเส้นผมนะ ใครที่สั่งของไปนะคะถ้ามีปัญหาเรื่องวิธีการใช้นะคะสามารถ inbox มาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ โอเคนะคะวันนี้นะคะให้แชมพูย้อมปิดหงอก Mokeru นะคะ ปิดผมขาวนะคะตัวนี้ เห็นผลภายในสามสิบนาทีนะคะแล้วก็ขายดีมากนะคะมันดีจริงๆนะคะ ผลลัพธ์หลังใช้นะคะมันแก้ปัญหาให้กับคนวัยกลางคนวัยผู้สูงอายุนะคะคุณจะดูมั่นใจมากขึ้นนะคะคุณจะดูหนุ่มดูสาวมากกว่าคนในวัยเดียวกันนะคะสร้างความมั่นใจบุคลิกดีนะคะมีเสน่ห์นะคะคนที่รักตัวเองนะคะย่อมดูดีอยู่เสมอนะคะโอเคใครสนใจก็สามารถ inbox ได้นะคะแล้วเจอกันไลฟ์สดหน้าสวัสดีค่ะ